จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวารอุทิศถวายพระเดชพระคุณพระยานวีรากรอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนอดีตเจ้าอาวาสวัดหัวเวียง ที่วัดหัวเวียงตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสมชายลีล่าน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาร50 วันอุทิศถวายพระเดชพระคุณพระยานวีรากรอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนอดีตเจ้าอาวาสวัดหัวเวียงอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนซึ่งมรณภาพด้วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2566 เวลา 9:50 น.ณ วัดหัวเวียง
พระยานวีรกรอายุ 88 ปี 53 พรรษา ชื่อเดิมคือจันทิมามหาสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ 14 เดือนเมษายน พ.ศ. 2473 บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2513 ณ วัดม่วยต่อ ตำบลจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวเวียงเมื่อปี พ.ศ. 2517 ซึ่งเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพของชาวตำบลจองคำ